ถึงแม้ตอนนี้จะกลับมาคืนดีกันแล้ว แต่หลายคนก็ตกใจเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ว่านาวกับนิวพงศกรทำไมถึงเลิกกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี แฟนหนังแฟนละครทั่วประเทศ ซึ่งเห็นสองคนนี้คบกันมานานหลายปี และเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ เรียกได้ว่าเหมาะสมกันสุดๆไปเลยครับสำหรับคู่นี้พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้น หลายคนจึงตกใจจริงๆครับสำหรับหนุ่มนิววงศกรก็อยู่วงการมานานนับสิบปีเลยก็ว่าได้ครับ และนิวก็เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการมาตลอด เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่อีกคนของพระเอกรุ่นเก่าๆเลยก็ว่าได้ครับ แต่เมื่อเห็นทั้งคู่กลับคืนมากันแล้ว และคุยกันด้วยดี แฟนๆทุกคนต่างก็ดีใจและแห่ยินดีไปกับทั้งคู่จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีละครของทั้งคู่เล่นด้วยกันอีกครั้ง เพราะแฟนๆก็อยากจะดูฝีไม้ลายมือการแสดงเรื่องใหม่อยู่เสมอครับ